สร้าง Passive income ด้วยหุ้นปันผลในตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับ วันนี้ผมจะมาลง detail ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับสำหรับตัวผมเองที่ลงทุนในหุ้นทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ ก็จะมีการกระจายความเสี่ยงในแบบของผมเองครับ ก็จะแบ่งระดับของการกระจายความเสี่ยง 4 ด้านครับ ด้านที่ 1 คือกระจายความเสี่ยงในทรัพย์สินนั้นนะครับ เช่นถ้าคุณลงทุนในหุ้นก็ให้กระจายในหลายอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีค้าปลีกบ้าง อสังหาริมทรัพย์บ้าง หรือว่าหุ้นอาหารนะฮะอย่าลงทุนในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งแบบ 4-5 บริษัทนะครับ เวลาที่เศรษฐกิจมีความผันผวนครับ ก็จะทำให้พอร์ตของเราติดลบหนักมากๆนะครับ อันนี้ก็พูดจากประสบการณ์ตรงนะครับ อันที่ 2 คือกระจายระหว่างทรัพย์สินครับ ในพอร์ตลงทุนของคุณสิ่งสำคัญคือการกระจายความเสี่ยงในหลากหลายทรัพย์สินครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผลบ้าง ถือทองคำบ้าง หรือว่ามีเงินสดสำรองไว้ในบัญชีสำรองฉุกเฉินของเราเองนะครับ กระจายความเสี่ยงขั้นที่ 3 ของผมคือกระจายความเสี่ยงระหว่างประเทศนะครับ คุณอาจจะมีหุ้นในประเทศไทยบ้าง หุ้นต่างประเทศบ้างนะครับ ในเคสของผมก็จะเลือกเป็นประเทศจีนกับประเทศอเมริกาเป็นหลักนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น 2 ประเทศมหาอำนาจครับที่มีเศรษฐกิจที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ กระจายความเสี่ยงที่ 4 ของผมเป็นเรื่องของกระจายความเสี่ยงระหว่างช่วงเวลาก็คือการทำการ DCA หรือว่า Dollar Cost Average เป็นการซื้อถัวเฉลี่ยครับ ทุกครั้งที่หุ้นของเราตกเราก็ทำการถัวเฉลี่ยเข้าไปนะครับ ซึ่งเราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าหุ้นของเราเป็นบริษัทที่ดีมีอนาคตนะครับ ถึงจะทำการ DCA เรื่อยๆ ทุกๆเดือนในจำนวนเท่าๆกันครับ ที่สำคัญเราต้องเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ เคยมีคนบอกครับว่าถ้าหากคุณต้องการเป็นนักลงทุนที่ดีขึ้น สิ่งที่มีพลังมากที่สุดนะครับ สิ่งเดียวที่คุณจะสามารถทำได้ก็คือเพิ่มระยะเวลาในการลงทุนของคุณให้นานขึ้นนะครับ Time Frame ใหญ่ได้เปรียบกว่าเสมอนะครับ ผมคิดว่าทุกคนที่เข้ามาในสายการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการลงทุนในหุ้นปันผลนะครับ เป้าหมายสูงสุดของทุกคนครับ ผมเชื่อว่าเป็นชีวิตที่มีความมั่งคั่งนะครับ ในแบบฉบับของผมก็คือ การที่เรานั้นมีความสามารถในการตื่นขึ้นมาทุกเช้า แล้วก็พูดได้ว่าวันนี้ฉันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ และเราสามารถเลือกได้ครับว่าจากวันนี้ไปอีก 5-10 ปี เราเลือกได้ครับว่าเราจะเป็นคนที่มีชีวิตจนๆ หรือว่าคนที่หลุดพ้นจากปัญหาและมีอิสรภาพทางการเงินได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เบนเกแฮมพูดเอาไว้เป็นประโยคคลาสสิกนะครับ ก็คือเราลงทุนนะครับ เราต้องมองการถือครอบครองหุ้นเป็นเสมือนหนึ่งในธุรกิจนะครับ มีสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือว่า margin of safety ก็คือให้เราซื้อในทุกๆวิกฤตนะครับ ซื้อหุ้นดีในราคาที่ถูกนะครับ เราจะซื้อตอนไหนก็ ซื้อตอนวิกฤตเนี่ยครับจะสังเกตว่าช่วงโควิด -19 นะครับหุ้นก็ตกลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าใครหาจังหวะเข้าในตอนที่คนอื่นกลัวนะครับจนตอนนี้ก็น่าจะกำไรนั่นคือสิ่งที่เบนเกแฮมพูดเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้อยากจะจบด้วยประโยคที่ว่าการเป็นนักลงทุนเราควรที่จะเป็นนักลงทุนระยะยาวและสร้างยุทธศาสตร์ในการลงทุนระยะยาวรวมถึงความคงเส้นคงวาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับโดยที่ปรับบุคลิกให้ตรงกับปรัชญาการลงทุนของเราเองครับเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับ